ในตอนนี้ map NPC or Die เนี่ยทุกคนเขามีของ limited มาขายนะครับ จะเป็นตามนี้เลยนะเนี่ยมาดูกันเลยพวกนายจะมีเป็นอาวุธ skin อำเภอแล้วก็บ้านสยองขวัญสีม่วงนี่เว้ยวู้ฮู้
โอ
โอ้โห
้
ฉันว่าอาวุธนี่เท่สุดแล้วเนี่ยเจ้ากบดูด
เอ
ิ
เออ
อเปลี่ยนจากปืนธรรมดากลายเป็นปืนแบบว่าสุดเท่เลย
ใช
โอ้โห
่
อันนี้คือแบบใช้ยิงใช้ฟันในอันเดียวกันเลยอะเนี่ย
และนี่ก็คือ skin เว้ยก็คือเป็นเหมือน skin ฟักทองใช่ไหมเนี่ยซึ่งเท่มากเลยนะดูดิมีไฟด้วยอ่ะ
หุ่นไล่กาผีหรือเปล่าเนี่ย
เอออย่าสยองเลยอ่ะ
พวกนายลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าพวกนายเป็น NPC ใช่ไหมและต้องโดนตัวนี้ไล่มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนอ่ะ
ไม่อยากอยู่ใกล้ๆเลย
น่ากลัวสุดๆเลยมีตังค์ซื้อได้ไงเนี่ยโอ้โห
และนี่ก็คือเป็นบ้านนะซึ่งบ้านในเกมนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อ่ะเอาจริงมา
เฮ้ยแต่มันได้ความสวยงามไงเจ้ากบ
เออมันก็ได้แค่ความสวยงามอ่ะแต่สวยไม่เท่าปีกเราหรอก
เออปีเราสวยกว่าเยอะ
ใช่ในดูปีกพวกเราสวยกว่าเยอะทุกคนจะมาบังทำไมฉลามอย่าลืมสั่งซื้อได้ที่กลุ่มกบเลี่ยนหลามเลยนะครับผม
มีหลายสีนอกจากสีพวกเราด้วยนะทุกคน
ใช
ใช่
่
มีให้เลือกตั้งหกแบบเลยนะ
โดยที่ของ limited ทุกคนครับอีกเก้าวันเขาจะหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยดีกว่าราคานี่คือลดจาก พันห้าร้อย เลยหกร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะเว้ย
ว้าวรออะไรเราจะกบจัดเลย
โอ้โห
เออได้สามชิ้นนี้เลยนะครับผมเรามาซื้อกันเลยดีกว่ากดซื้อเลยทุกคนหกร้อยเจ็ดสิบห้านี่เรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงปืนเปลี่ยนแล้วปืนเปลี่ยนแล้ว
ว้าว อุ้ยของด้านหลังแล้วดูดิมันหมุนด้วยเห็นไหม
ว้าวยังเท่เลย
เฮ้ ย
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าทุกคนครับว่าจะเกิดว่าอยู่ในเกมนั้นจะโหดแค่ไหนไปรับชมกันเลยเนาะ Let's go ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปถ้าทุกคนเป็นกบเลี่ยนหลามหนึ่งวันทุกคนจะทำอะไร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามใน Roblox ด้วยนะครับเนี่ยทุกคนครับนี่ก็คือบ้านที่ผมได้มานะซึ่งลองเข้ามาดูสิเป็นบ้านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย
เออว่างเปล่าเลยเนี่ยนายยังไม่ renovate หรอเจ้ากบอ่ะ
โอ้ยรีไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะพวกนายดูดิมันแค่โชว์บ้านเราแบบประมาณว่าเราคือคนรวยแค่นั้นแหละแล้วก็มีชื่อเราตรงเนี้ยแค่นั้น
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่พอไม่มีหลอดไฟด้วยอยู่มืดๆเลยเจ้ากบ
ก็มีแค่เนี้ยแหละก็โชว์บ้านแค่เนี้ย
เออไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะมาถึงรอบแรกคือรอบพิเศษเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ ไว้เดี๋ยว
เฮ้ยตัวเหมือนกันหมดเลยอ๋อ
ทั้งเซิร์ฟตัวเหมือนกันทั้งหมดเลยทุกคนอันนี้
โอ้โหฉันเป็นนายอำเภอ
อ้าวเฮ้ยเป็นฉันเว้ย
ว้ย ทั้งเซิร์ฟมีแต่ฉลามอ้วนวะทุกคนรอบนี้เอเลี่ยนนายสู้ๆนะเว้ย
โอ้โหฉันจะหาเจอไหมเนี่ยฉลามอ้วนเนี่ยโอ้โห
<laughs>
มองไปทางไหนก็มีแต่ฉลามอ้วน
ในวันนี้ทุกคนครับผมภาวนาแล้วกันนะให้ผมได้เป็นนายอำเภอบ่อยๆโอ้ยนายยิง innocent ไปหนึ่งคนแล้วตอนนี้
ดูเอ้ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนยิงได้
ว้าวเพื่อนถือว่าเทพใช้ได้เลยเนี่ย
เล่นตัวฉันน่ะเล่นดีๆหน่อยนะอย่าให้กากนะเว้ย
ทำไมมันจะดูเสียชื่อล่ะ
ใช่เลยเจ้ากบเสียชื่อสุดๆเลยหลามกากอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมี quest ใส่ดอก
มันเป็นปกติของฉลามอยู่แล้วเปล่าฉลามกากอะ โอ้ย
เฮ้ย
ฉลามดูดิเพื่อนเราโดนยิงไปอีกคนแล้วว่ะ
ไม่เจ๊งอู้แล้วตอนนี้เหลือแค่ฉันกับนายแล้วอ่ะเจ้ากบ
เหลือสองคนอ่ะเอเลี่ยนอ่อนให้พวกเราเถอะ
ฉันก็อ่อนให้พวกนายอยู่เนี่ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเขายิงคนเดียวสามคนเลยอะเจ้ากบอะ
ส่วนนายทำอะไรบ้าง
เดินดูเดินลมชมวิวอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยสักตอน
<laughs>
แล้วดูดิเพื่อนเขาไม่ยิงพลาดเลยเนี่ยหัวใจเต็มสามเลยอ่ะ
ใช
เฮ้ย
่
เดี๋ยวทำไมเขารู้เก่งขนาดนั้นน่ะ มันมีด้วยเหรอคนที่ยิงไม่พลาดเอานี่เขาพลาดแล้วเอเลี่ยนก็พลาดแล้วเหมือนเดิม
อยู่ตรงไหนเจ้ากบ
ฉันไม่ใช่เจ้ากบฉันคือฉลามเว้ย
เฮ้ย อยู่นี่ไงอยู่นี่เอง
นายตายไปแล้ว
อ่ะโอเค
แน่จริงก็ยิงให้โดนเซ่แน่จริงก็ยิงให้โดนเซ่
ลายตาไปหมดเลยมีแต่ฉลามเนี่ยมาเดินกระดิกกระดิกอยู่ข้างหน้าฉันหรือเปล่าเนี่ย
เออยิงเลยยิงเลยอาจจะเป็นฉันก็ได้คนนั้นน่ะ
ปล่อยไปก่อนรอ quest ขึ้นดีกว่า
อ่าเรียบร้อยเอเลี่ยนไปแล้วทุกคนครับทิ้งเพื่อนให้หาแค่คนเดียว
เฮ้ยเจ้ากบอย่างเนียนตาเนี้ย
เราก็ใช้ชีวิตเรื่อยไปแล้วกันนะฉลามที่จะทำให้ชื่อเสียงนายนั้นประสบความสำเร็จ
โอเค
นายยืนมองอยู่ข้างบนหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเจ้ากบเนียนมากเลยอ่ะวันนี้
ฉันก็เนียนทุกวันแหละฉันใช้ครีมเยอะ
ไม่ได้หมายถึงหน้านายสิ
เฮ้ยแล้วเพื่อนนี่คือเหลือกี่หัวใจหนึ่งมา
หัวใจเดียวแล้ว
โอ้โหชนะแน่นอนถ้าไม่ชนะนี่ให้ตบฉลามเลย
ใช่ เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
อยู่นี่เว้ยเจ้าตัวตลกอยู่นี่
โอ้ยังยากเลย
โอ้ยเจ้ากบโคตรโหดเลยวันนี้
เว้ยรู้ว่าเป็นเพราะฉันได้รับพลังจากนายวะฉลามฮะ
แน่นอนเลยอ่ะต้องเป็นพลังของฉันเลยไม่ใช่ของเจ้ากบหรอก
แล้วทำไมเจ้าของพลังไปก่อนวะ
เออไปไวกว่าใครเพื่อนเลยอ่ะ
ในรอบนี้เอ้ยได้โชว์ skin แล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยฉันเป็นคนซ่อนนะเด
ฉันก็ได้โชว์ skin เหมือนกันเจ้ากบ
เดี๋ยวนายมี skin ด้วยเหรอ
ดูซะสิ
โอ้โหไม่น่าโชว์อ่ะ
<laughs> ทะเลแสนงามไม่มีแสงไฟ
เออ เหมาะกับแมปเหมือนกันนะเนี่ยคือนายก็ลงทะเลได้อย่างเมามันมาทุกคนครับเตรียมตัวหาพวกเอเลี่ยนได้เลยเอเลี่ยนนายอยู่ไหน
อยู่สักที่หนึ่งในนี้แหละเจ้ากบอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยก็ค้างนี่เลยเนี่ย
เฮ้ยไหนนี่หรอ
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยว่าอย่างเท่เลย
เอฟเฟกต์
พอยิงปุ๊บมีพลังอาคาอินุมาด้วยว่ะ
เอฟเฟกต์มันจะโหดเกินไปแล้ววะเนี่ยสมราคาเลยอะ
ใช่
ใช่ฉลามฉันหวังพึ่งนายได้ไหมเพราะนายเก่งเรื่องการเป็นนายอำเภอเว้ย
เออถ้าให้จับพวกนายก็ได้อยู่นะแต่จับคนอื่นไม่ค่อยไหวเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยสอง quest ติด
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยว
โอ้ยไม่ถูกอะเนี่ย
ฉันเหลือหัวใจเดียว
โอ้ยเหลือหัวใจเดียวเหมือนกัน
อ้าวเกมง่ายหรือเปล่าเนี่ยตาเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะความน่ากลัวของตัวละครฉันมันไม่ทำให้พวกนายกลัวเลยเหรอฮะ
ไม่น่าเกรงขามเลยอะเจ้ากบอะ
หน้าตาน่ากลัวฝีมือน่ารัก
อย่างน้อยไม่น่าเกรงขามก็เกรงมะขามก็ยังดีวะเออ
เฮ้ย
ฉลามจะขอยิงเลยได้ไหม
เอาเลยเจ้ากบเอาเลย
ทำ quest กันไวมากใช่ไหมคนนี้
เอาเจ้ากบไปแล้ว
เฮ้ย
ใครเนี่ย
เออ
ฉลามนะไม่เห็นจริงเด
เฮ้ย
ไม่เห็นจริงเด
เฮ้ยมีคนเสียบนเรือใช่ไหม
โอ้ยจะจริงๆแล้วนะเจ้ากบ
เอาเลยเอาเลยที่เชื่อใจนาย
ฉลามพลาด
เฮ้ยพวกเราเล่นตั้งนานยิงไปตั้งหลายนัดได้เอเลี่ยนคนเดียวเองอ่ะเจ้ากบ
อะไรกันเนี่ยคนอื่นโคตรเนียนอ่ะเอาจริงทุกคนผมมองไม่เห็นเลยอ่ะขอพวกเราเป็นทั้งสามคนเลยได้ไหมคนแอบอ่ะเหรียญเงินว่ะ
เหรียญเงินเหมือนกัน
เฮ้ย เหรียญเงินเหมือนกัน
โอเค
เฮ้ย
เราได้แอบด้วยกันทุกคนครับแล้วก็มีคนอื่นหนึ่งคนมาเรามาเนียนสามคนกันดีกว่ายู
นี่นายหรือเปล่าเนี่ยฉลาม
ทำไมมีคนเล็งฉันอ่ะ ทำไมมีคนเล็งฉัน เขามองเขามองฉันทำไมเขาเดินวนเขารู้
อ้าวไปคนแรกเลย
เจ้ากบถูกยิงข้างๆฉันเลย
อ้าวยิงมั่วไปแล้วยิงมั่วไปแล้ว
เขาจ้องจะเอาชีวิตพวกเราอะฉลาม
เออเอาชีวิตรอดให้ได้นะเว้ยพวกนาย
โอ้ย
เอเลี่ยน
อ้าว ฉลามไม่ต้องสู้ๆแล้วนะเว้ยเหลือนายคนเดียว
กอบกู้ชื่อเสียงพวกเราหน่อยดิฉลาม
ใช่ เฮ้ยมันเขาเจอ
เฮ้ยมีคนเข้าท่อไปอ่ะ
มันเขาเจอเจ้าเบคอนวิ่งนี่ไงนี่ไงนี่โอ้โห
นี่ไงโอ้โหเบคอน
โอ้
เรียบร้อย
ไม่ช่วยอะไรเลย
ย
โถ่ไปวิ่งเข้าท่อต่อหน้าต่อตา
ไอ้
อ้าว
จู่ๆก็ยิงเลยเออ
เดี๋ยวนะทำไมเซนส์มันดีจังเลย
เออทำไมเขารู้เยอะจังเลยเนี่ย
ไหนดูซิโอ้ยมี quest เสร็จตรงนี้อ่าขอลองยิงดาวคนหนึ่งแล้วกันนะ
ลองเดาดิ
เอ้ยยิงไม่โดนหรืออะไรน่าจะยิงไม่โดน
อืมสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าแล้วเหรอเจ้ากบ
มันคือเสียงเลือดไฟฟ้าเอ้ยยิงโดนหนึ่งคน
เฮ้ยยิงโดนด้วย
เฮ้ยใกล้ๆมีด้วย
นี่เพื่อนนายคนหนึ่งเขาไม่เดินเหรอ
เออเขาทำอะไรอ่ะ
เพื่อนช่วยกันทำงานในสี่หาคนมาหน่อยดู skin ชั้นเท่ไหมดูไม่สนใจเลยยิงฟันอย่างเดียว
เฮ้ย
<laughs> ทำไมฉันจะอยู่ฉันเห็นฉลามตัวหนึ่งปิว
นั่นเด
โอ้ยผู้บริสุทธิ์โดนไปหนึ่งเอ้ยแต่ฉันชอบปืนที่ฉันเติมมานะตรงที่เวลาเรายิงมันไม่เสียงน่ารำคาญเลยเว้ย
ใช่มันดังวี่วี่วี่อ่ะ
คนนี้เปล่าอีกคนหนึ่ง อ้าว
เออโอกาสสุดท้ายของนายที่จะพลาดได้แล้วนะ
หายเจอซี่จะกบ
แล้วประเด็นคือคนนี้เขาไม่ช่วยหาเลยอ่ะอุ้ยกินแรงฉันว่ะ
ฉันเห็นเอเลี่ยนแล้วอยู่ชั้นสองใช่ไหม
อ่ารู้ดี
เดี๋ยวนะพวกนายจะบอกกันเองเหรอ
<laughs> คงต้องช่วยเจ้ากบหน่อยแล้วล่ะไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
นายใบที่ตัวเองอยู่ก็ได้นะฉลามนะฉันจะได้รู้
แบะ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 
เฮ้ยแถวนี้ตรงนี้หรือเปล่าวิ่งสิวิ่งเลยฉันจะยิงนายถ้าไม่วิ่งตอนนี้ระวังจะเสียโอกาส
เว้ย ไม่ไม่เสียโอกาส <laughs> นี่ไง
ไอ้ยเราพิเศษว่ะ ไหนมาดูซิอยากได้ดำๆคืออะไรดำๆ midnight ตอนคืนเหรอ
โอ้สิบชีวิ
โอ้ขอไม่ใช่ฉันละกันนะ
ต
หนึ่งในอำเภอสิบชีวิตซึ่งฉันเป็นไปแล้วไม่น่าเป็นหรอกรอบเนี่ยเหรียญเงิน
โอ้โหแล้วเป็นฉันจริงโอ้
เอเลี่ยนนายต้องสู้ๆ
ฉันจะหาพวกนายเจอไหมเนี่ย
ไม่มีทางเจอไม่มีทางเจอเพราะเวลามันเทพเว้ย
อย่ายิงนะเอเลี่ยนอย่ายิงนะ
โอ้ยตัวปลอม
<laughs> เจอเล่เหลี่ยมฉลามเว้ยยิงตัวปลอมไปแล้วว่ะ
ปลอมสองเลย
โอ้ได้อีกแล้ว
เฮ้ยฉันตามไม่ทันแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะยิงอากาศทุกนัดไม่ได้นะ
ใช่
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะยิงอากาศ กบมาข้างหลังเรา
โดนแล้ว
เจ้ากบ
โอ้โหคนมีตั้งเยอะมาเลงฉัน
ไปเลยตามกันไปติดๆ
อ้าว
เดินผ่านเฉยๆถูกยิงเลย
ฉลามนายก็ต้องรู้ด้วยสิว่านายอำเภอคนนี้เขาเลือดเยอะเขายิงได้มั่วหมดแหละ
ไอ้เจ้าโหดร้าย
ไม่รอดแน่พวกนาย ผู้หญิง
ว่ายิงโดนด้วยว่ะ
ไอ้ฉัน ฉันเห็นคนนึงวิ่งอ่ะแบบน่าสงสัยมากเลย
โอ้ยยิงมั่วเลือดเหลือสามแล้วตอนนี้นายอำเภอเรา
ทำอะไรทำอะไร
โอ้ย
ไอ เฮ้ย
innocent innocent
วิ่งทำไมวิ่งทำไมตัวเหลือง
เฮ้ย
เอา
ไอคนเมื่อกี้ฉันสังเกตมานานแล้วเหมือนเขาพยายามวิ่งใกล้นายตลอดเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยกระโดดด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย ไปไหนไปไหน
ท้าทายเขาท้าทายว่ะ เอ้ย
เอ้ ย
เหรียญเงินนะทุกคนครับ
โอ้เหรียญเงินเหมือนกัน
ฉันก็เหรียญเงิน
เอาล่ะเดินต่อปีกนี่ก็ใส่โอ้โหมาถึงโดนไปแล้วหนึ่ง
อยู่ดีๆก็มากระโดดหลังฉันเฉยเลยเมื่อกี้
แสดงว่าคนนี้เขาไม่ตั้งใจเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เออแย่
เออเขาพร้อมที่จะโยนเลยอ่ะเจ้ากบอ่ะ
ทำไมอยากโยนไม่ไปเล่นโบลิ่งวะจะได้โยนเยอะๆเดี๋ยวเรามาทำ
เออ
quest นี่ดีกว่า quest ตรงทีวีมันเริ่มเทิม อู้ยิงนักกล้ามตายไปแล้วแล้วตัวจริงด้วยประเด็น
ไอ้มีคนไปทำ quest ตัวแดงด้วยอ่ะดูดิ
โอ้โนทำไมไม่บอกเขาบอกเขาหน่อยเร็ว
ฉันโดนไล่รัวๆเลย
<laughs> สู้ๆ
ไม่ฉลามนั่นนายเหรอออกห้องน้ำอ่ะ
ใช่ใช่โอ้ยตัวแดงโดนไปแล้ว
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ฉลามก็โดนหนึ่งทีก็โดนหนึ่งที
<laughs>
คนนี้เหลือเลือดหนึ่งทุกคนครับน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ไล่ล่าเราแล้วว่ะ
เฟสใกล้เสร็จแล้วด้วย
ใช่นี่ quest หนึ่งก็เสร็จแล้วเนี่ย
ทำเลย
อืมทำได้เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ๊
เฮ้
แล้ว
ะ
ย
ไม่ได้กินผมหรอกนะคนนี้วิ่งโชว์กระโดดเหยียบหัวคาร์บอยเอ๋อคาร์บอยเอ๋อ
ง่ายจังเลยง่ายจังเลย
ว้าวรอบนี้คือผมไม่นายอำเภอโชว์ skin รอบสุดท้ายว่ะ
เฮ้ยฉันเป็นเหรียญเงิน
โอ้โห เหรียญเงินเหมือนกัน
เฮ้ยหูอะไรกันเนี่ยอย่างน้อยอยากให้พวกนายสักหนึ่งคนมาเป็นพวกฉันนะ
อยากจะสูบความเก่งของฉันเหรอเจ้ากบ
อย่างน้อยพวกนายมาช่วยก็ดีไงไม่ใช่ก่อนหน้านี้ที่ฉันโดน เอ เอฟ เค อะ
<laughs> เดินผ่านเลย
เดินผ่านใครผ่านฉันหรือผ่านคนอื่น
ไม่บอก <laughs> บอกก็รู้ด
นี่บ่าวนี่บ่าวอยู่ทำไมเดินสิฉลามเดินเลยอยู่ทำไม
ิ อย่ายิงนะเจ้ากบอย่ายิงนะขอฉันทำ quest ก่อนแป๊บหนึ่ง
ฉันไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยเพื่อนยิงได้ไปแล้วคนหนึ่ง
อ้าว
เออ
เฮ้ยเหลือหัวใจอันเดียวตอนเนี้ย
เอ้ยนายพลาดไม่ได้แล้วนะเจ้ากบ
โอ้ย
ให้เพื่อนยิงถูกอ่ะเอเลี่ยนนายอยู่ที่ไหนนายอยู่แถวหินเพื่อนนายหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่อ่ะ
อ่ามี quest เสร็จตรงนี้ส่วนมากสัญชาตญาณจะต้องเดินออกฉันเห็นฉลามมายืนตรงนี้ซึ่งมาจากทาง quest เสร็จไม่แน่นะไม่แน่และเงียบด้วยตอนนี้ไม่พูดไม่จาด้วย ไอ้นี่ไง
ไอ้จ้าวิ่ง
ตัวจริงตัว
นี่ไง
แล้ว
จริง
นี่ไงโดนแน่โดนแน่อะไร
ยิงเลยยิงจัดเลยยิงจัดเลย
โอ้ใช้เพื่อนที่กำบังเร็วมาก
เอ้ย
เต้
เอา
อ้าว
เอเล่นถูกฆ่าพร้อมกันเลย
เออพร้อมกันเลย
บอกแล้วฉลามต่อไปนะทำ quest เสร็จใช่ไหมยืนนิ่งตรง quest อะไรก็ได้นะสัญชาตญาณเดินออกมันทำให้ฉันรู้
ถ้ายืนตึกเพชรอันนั้นอ่ะรู้แน่นอนเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยแสดงว่าตอนนี้เหลือเจ้าหัวทีวีคนเดียว
มันตัวแดงแล้วอ่ะดูดิ
เออ
ไหน
ตรงใต้ทางขึ้นน่ะ
เห็นเปล่าอ่ะหน้าตรงหินหน้าตรงหินอ่า
ทางขวา
อ้าว
เรียบร้อย
โอ้โหเขาเล่นตั้งนานเขาไม่ช่วยทำ quest เลยเหรอเนี่ย
เออเขาอยู่เฉยๆเขาแอบอ่ะ
อืม โอ้กล่อยเลยคนสุดท้ายนึกว่าจะเทพ
จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าแม่ทั่วไป จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีที่สุดในไทย เพราะใครๆก็มาเล่น จุดพักร้อน